เอ้าพี่จะตายเลย report ครับ report โอเค
เป็นเล่นเลย
ตายห่า
ระวังมอนตี้บันได
ตรงนี้มาตรงนี้มา
มอนตี้ดิน
กูดูประตูนี้เองกูดูประตูนี้เองไปเลยไปเลย
อ้าว
ตรงกูอะนอแมท
สู้ๆ โอ้โห เกือบ
สองตัวอยู่ตรงกูสองตัว
เดี๋ยวไปดิ โอเคสวย
เออ
กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้ง กระทุ้งกระทุ้ง
น้ำลบ
กระทุ้งมันกระทุ้งมันกระทุ้งมัน กระทุ้งมันไอ้บอสมึงเสียข้างหลังนะ
ไปวอลแบงดิไปวอลแบงเออ
โอ้อันเนี้ยมึงยิงได้เลยโอ้ยบอส
เล่นอ่ะก็ติดเล่นอ่ะ
เหี้ยเลย
โคตรติดเล่นอ่ะ ติดเล่น
มันไม่รู้มันไม่รู้กูอยู่ข้างหลังมันไม่รู้
เลยเนี่ย
แล้วผมเข้ามาแล้วนี่แหละ เอ้ยระวังบันไดด้วยผมไม่ได้ดูให้
โต๊ะนี้โต๊ะนี้
บันไดแตก ไอ้แค่ผมเสียว
อลิบายห้องสมุดอลิบายห้องสมุด
โต๊ะนั้นแหละโต๊ะนั้นแหละ
ในสุดเลยในสุดเลย ตรงนู้น
ตาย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 
สวัสดีครับพี่น้องเอ้ยฟอสฟอสฟอสอยู่นี่ผมดันฟอสอยู่ เจเกอร์
เรียบร้อย
นี่ผมปีนให้เลยเนี่ยสองตัวเลย
โอเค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  ไกลไกลถอยก่อน regroup
โอ้ยบันไดตรงนี้มี
ฟอสน็อก
สวยฆ่าฟอสเลย
สวยสวย
ฟอสตาย
ได้ตัว
อยู่นี่อยู่นี่เมลูซี่
ในในซ้ายไม่รู้ตรงไหน
เมลูซี่ปิงปิงปิงเหลือง
ในห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ที่ดันเลย
นะมันไม่มีเรโซเซลแล้ว หรือเปล่าวะคือกูยิงของใครไปวะ
เหี้ยเออ
สวย
เอ้ย
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยโทษไม่งั้นไอ้ไก่ไม่ตายแล้ว
ได้พอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วแบบ
ดีนะมันอ้อม
เหี้ยแม่งลากเป้าไม่โดน
กดปืนไม่โดน
ไม่ได้เลยกู
เออ มันมันปืนไลออนนะไอสัตว์ตอนแรกกูกดไม่ลงเหมือนกัน
มือมันแข็งอะไอ้เหี้ย
เออ
เอ็ดเอ็ดยูป่ะเราอ่ะเฮ้ย
เออ ตายหนึ่ง กูลงแล้วนะ
เฮ้ยพี่พี่มีมีอีล่าอยู่อีล่า
อยู่ไหน
เอ่อใน
ในไซส์หรือชั้นสามชั้นสอง
ชั้นชั้นสามชั้นสามเลยอะ
โอเคโอเค
แถวเนี้ยมั้งแถวเนี้ยมั้ง ไม่แน่ไม่แน่มันอาจจะย้ายแล้วก็ได้ แล้วผมจะดูประตูว่ามันออกมาหรือเปล่า
เอ้
เอ้ย
ย
ไอ้ทีนี้เล่นโหดไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
สเลดสเลดบอลระวังสเลด
โอเคอามารู้ตายนะ เหลือตัวเดียว
ไอ้ ไอ้เหี้ยวอร์ม
เอา รู้ว่า ชั้นสองไม่น่ามีหรอก
กูหาอยู่เนี่ย เอาน้ำ
เนี่ยออกไปแล้วเนี่ย
ไป
น้ำไม่หลุดเหรอ
อะไร กิน
อะไรวะ
แม่เอ้กูทุบไปเจอคนไอ้สัตว์
พี่เข้าเลย
ยิงตรงนี้นั่นดิไกด์
ตายหนึ่ง
ไม่เหรอ
มีว่ะมีตัวมีตัว
สวย คลาสสิกฮอลไม่มี
โอ้ โอ้โหแม่งประสบตากันเลยว่ะ นะเข้าแล้วนะ
ไซบีไม่มีเลย
ใส่เอก็ไม่มี
ห้องน้ำ
เนี่ยเข้า
แฮท
ให้ผมเข้ามาแล้ว
ตายเชี่ยนตาย
เข้าแพทได้ โอ้โหมีแล้วมีแล้วมีอรุณีเข้ามาแล้ว
อรุณีตาย
สวยเข้าแพทเลยเข้าแพทเลย
มามาเข้ามาแพนเลย
เข้าแพทเลย
บอกแล้ว
เข้าไปเข้าไปครบอยู่
เนี่ยแม่งเคาะอยู่เนี้ย
มันอยู่ไหนนะ
ไอ้แบ็คเบียร์เคาะอยู่เนี้ยผมปิงอยู่อะ
หน้าต่างเหรอหรือว่าอะไร
แบ็คเบียร์ตาย
สวยสวย
โอ้โห โอ้โหมึงรอดได้ไงวะ นุกโคตรเจ็บหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ
แพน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 ไซเอ่อห้องนอน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะนุกอะ
แพนแพนตรงนี้บอสบอสตรงนี้
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ดูสัตว์มันมีมันมีเคมออยู่
หลังบอสมาหลังบอส ทุกทางทุกทาง
โหลดก่อนปืนหลัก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 
เก่งนะเนี่ย
ตรงนู้นมาตรงนู้นมาตรงนู้นมาตรงนี้ก็มาด้วย
ขอใหญ่ ขอใหญ่
เก็บไปเลยก็ได้เอ้ยดี กดเลยก็ได้ กดเลย
นู่นนู่นนู่นเหลือตรงนู้นเหลือตรงนู้น
ไอ้นะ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 เบดรูมไอ้นะเบดรูม แก้ไปแก้ไปแก้ไป
มันยังอยู่มันยังอยู่แก้ไปไม่ทันวะไม่ทันแก้ไม่ทัน
โอ้ยเยอะ
โอ้โห
อะไรวะ
นุกแม่งโคตรเจ็บอ่ะ
ทำใจเฮียนุกมันผิวไอ้สัตว์
โอ้เมื่อกี้ยิงไม่โดนถ้าแก้ทันนะ
เม็ดเม็ดเดียวก็ตายแล้วอะ
นะ ติดแอร์แจ๊บไปแล้วเข้าไปเลยได้ แบบลงไปนะ
แม่งเย็ด
ไม่แน่วิจิวอยู่บันไดก็ได้
ในนั้นมีโลป่ะน้ำ
แล้วแป๊บนึง
ไม่
เล่นโดนก่อนเล่นโดนก่อน
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูเข้าไม่ถึง
โดนกูแตกไปแล้วอ่ะ
เฝ้ากูหน่อย โอเคไม่มีโล
ใต้บันไดตัวหนึ่งนะเจเกอร์ตรงนี้
ว่าไม้ตาย
เดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูนำ
โอเคโอเค เลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
แจ็คเกอร์ตายแจ็คเกอร์ตายบันไดเคลียร์บันได
ใครอีกตาย
สวยสวยสวยไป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 
เคลียร์
เฮ้ยมันทุบข้างล่าง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันลงล่างแล้ว
เชี่ยววอล์ก
บอกเอาไซส์
วอกตาย
สวย
<laughs> คุย วอซี่มีเปล่าวะ
มอสซี่ไม่มี
มอสซี่ตายห่าไปแล้วไม่มีหรอก
ไม่มีตกรอบไปแล้วไอ้เหี้ยตกรอบไปแล้วไอ้สัส
เย็ด
เย้
ผมไม่ได้ปรับสุดมาเสียดาย ไอ้เหี้ย
โหอย่าเลยเฟรมร่วงหวบเลยอะบอกเลยก็เนี่ยเฟรมกูตกไปหกสิบแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้
อย่าเลย
ยังได้อยู่ยังขึ้นร้อยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย็ดแค่ด่าน
ไอ้ของกู
อะ
กูประมาณเก้าสาม
อะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยงงง
เอ่อตั้งสินฟอสตรงนี้
อะไรวะเนี่ย rotate ไปเจออีก
โอ้
ตรงนี้ตรงกูเต็มเลย มีแอดกับอะไรไม่รู้
โอ้ยชิดโอ้ยชิดโอ้ยชิด
อันนี้แม่งเหมือน Border มากเลย
หน้าต่างหน้าต่างมันโคตรเยอะเลยว่ะ
วัด วัด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เหี้ย
ตายได้ไง แย่แล้วแย่แล้วแย่
โอ้
เย่
ย
ปักปักเหี้ยเส้นเป็นเส้นเลยเนี่ย
โอ้ผมผมเย่
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วเดี๋ยวหลุดโฟกัส เออ
เจ้ย
เอ้ยมันแพน
เฮ้ย
เฮ้ย มีไฟเลยเหรอ
วู้ฮู้
กูบอกแล้วโกโย่อะ
เออ
ปืนมันดีเว้ยไอ้เหี้ยปืนมันดีเว้ยปืนมันดีอยู่เลย
วู้
รู้งงงงกูงง
ด้านแบ็คเอาท์ครับ แบ็คเอาท์แบ็คเอาท์
นี่ไงแบ็คเอา
<laughs>
เมื่อกี้ใครเห็นกูแล้วมันไม่ช่วยยิงเลย
เอาตรงนี้มันเอาตรงนี้ไม่ใช่
กูยิงไม่ได้นะกูยิงไม่ได้
เห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาไม่ เฮ้ยยายายา
ไอ้บอส
อุ้ยไม่โดนได้ไง
เรียบร้อย
เหี้ยอยู่ข้างบนเหรอวะ
น้ำเมื่อกี้มึงเห็นเปล่ามิวโลมิวโลสองหลอด
กูเห็นว่ามึง กูเห็นว่ามึง ยิง ยิงวนหัวมันรอบหนึ่งแล้วโดนตัว
นั่นแหละสองหลอด มิวเหลือสองหลอด
ไอ้แม่เย็ดไอ้สัตว์ตรงนี้มี แม่งเอ้ยทางแม่งแล้วไอ้สัตว์
ตื่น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 
โหเกือบ
กูว่ามึงไงมึงไงมึงไงมึงเนี่ยแหละจะตาย
โอ้ เอ้า
เรียบร้อย
โดนหัวแล้วไอ้สัตว์โดนหัวแล้วบอกเลยโดนหัวแล้ว
อะไรวะยาน่าอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนหัวแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้ ข่วยโคตรข่วยในเกมอื้อหือในสัตว์
ไม่สามหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเป้ากูโดนหัวมันแล้วไอ้สัตว์
จีสามหกก็คือ จีสามหกวันยังค่ำแหละ
กระสุนอาจจะ กระสุนยังไม่ถึง
ข่วยแม่งห้อยผาเหี้ยเหรอวะไอ้สัตว์ ได้กูเล่นปืนอื่นก็ได้ไอ้เหี้ย
พระพุทธรูป พระพุทธรูป
โอ้โหทะลุเลย
เหี้ยลงตามอะไรก็ได้ อ่ะมันมีมิวอ่ะ
เฮียช่างมัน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 
แหว่
เลิกเล่นไปเลยเดี๋ยวกูตะลุยต่อเอง
โอเค ไอสัตว์โกโยไม่กับคาอิดอ่ะ
ไอ้เหี้ยห้องแม่งอย่างเยอะ
ไหนดูซิมันเป็นยังไง
เอ้า
เอ้า
เยี่ยม
เอามึงตายได้ไงอ่ะกูปาใส่ประตูเฉยๆนะ
แล้วแบบมันอยู่บนหัวกูแล้วมันเป็นพื้นไม้
นี่ไง
เยี่ยม ใส่กำลังได้ดีนี่
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ไอ้สัตว์
ช่างแม่ง ช่างแม่ง <laughs> ไอสัตว์เอ้ย
คุยใครจะไปรู้ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย เว้ย
ไอคิวไอคิว
แอด
เรียบร้อย
แอดตายดีฟิวดรอป
พี่น้ำ
เฮ้ย
กะลีตายดีฟิวดรอป
ไม่เหลือแล้วไม่
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยไม่มีใครเลย เอ้ยนี่เปล่าวะ เอาไม่มีไม่มี เก็บตรง
ดีฟิวอยู่กับกู มีคนอยู่กู ช่วยด้วย แบ็คเบียร์ เหลือสองหลอดแบ็คเบียร์
แล้วในไซส์สวย
ระเบิดระเบิดล่วงระเบิดล่วง ดูหน้าต่างด้วย
แม่เยอะ คางกูก็มา
อินเจออินเจอ
หน้าต่างหน้าต่าง หน้าต่างตรงเนี้ยหนึ่งคน
ที่บนะตรงกู แม่งเอ้ยเหี้ยแม่งลั่นเข้าหัวก่อนเหี้ย
หน้าต่างหน้าต่างหนึ่งคนเอ้า
ไม่นะ ตู้
เอ้า เอ้า
หน้าต่างหน้าต่างเมฆ
เอ้าก็มันไปแล้วเหรอไม่รู้นะเนี่ย
ประตูข้างซ้ายขวาเอาง่ายๆ ซ้ายฮิบานะขวาคิว
ตายแล้วเฮียไอคิวอะหรือฮิบานะไม่รู้อะฮิบานะตายนี่หว่า
ฮิบานะตาย
โกงไอ้เหี้ยปืนแรงเกิน
ไอไอคิวขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวคันรักแร้อย่าเพิ่งนะ
บอกมันดิเหี้ยบอกกูนะโป้ง
ใช่เหรอวะ
อุ้ย
Only love myself no more. Take it to the grave, I'll ghost. I know I can be so cold. In the dark.